เอาเลยครับผมนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่ผมต้นกล้านะครับผมทุกคนโอ้โหเมื่อวานผมลบคลิปลงใหม่ไปนะผมบางคนบอกเฮ้ยพี่ทำไมเหลือยอดวิวแค่นี้พอดีแบบเสียงมีปัญหาติดลิขสิทธิ์นิดหน่อยนะครับผมทุกคนโอเคก็วันนี้พี่ก้าฝากทุกคนกดไลค์พี่ก้าด้วยเพราะวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาดู GM ตั้งใจทำบั๊กหรือว่ามันบั๊กจริง ๆ หรือมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วผมทุกคนนะคืออะไรเราไปดูกันผมทุกคนนี่ครับเราเข้ามาอยู่ที่หน้าตัวเกมแล้วผมเพื่อนๆจะเห็นชุด White God อยู่ใช่ไหมครับผมที่พี่ก้าใส่อยู่ก็คือชุดนักแข่งโปรลีกเนี่ยผมซึ่งวันนี้เนี่ยเขามีหน้ากากเข้ามาและไอ้เจ้าหน้ากากนี่เนี่ยผมว่านะบางคนว่าผมสุ่มไป สองพัน เพชรผมได้หนึ่งวันเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่า GM ทำอย่างนี้น้องๆคนไหนผมมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะผมหรือถ้าใครรู้ตัวเองหน้าตาดีอยากดวงดีให้กดไลค์ด้วยผมทุกคนนะเออคือเราเข้ามาเลยทุกคนเห็นไหมนี่หน้ากาก White God เห็นปะมุมซ้ายบนนะผมเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับผมทุกคนนี่ถึงเวลาเอาจริง เข้ามาปุ๊บน้องๆจะเห็นอยู่มันเป็นกล่องละยี่สิบเพชรนะผมมันลดราคาอยู่นะผมจากปกติยี่สิบห้าเพชรนะครับผมซึ่งมันจะมีหน้ากากตัวถาวรเลยก็คือเราต้องสุ่มจนกว่าจะได้นะผมแล้วก็จะมีโทเค็นให้เราเนี่ยสิบอันนะผมลุ้นสูงสุดนะแต่ถ้าเรามาแลกเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยหกสิบเก้าโทเค็นจริงๆมันควรเป็นถาวรผมทุกคนแต่หกสิบเก้าโทเค็นเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วมีหลายๆคนเขาสุ่มไปแล้วด้วยไงตอนเนี้ยเขาเลยเอ้ยไขข้องใจว่ามันบั๊กหรือเปล่าพี่ก้าครับหรือว่ายังไงพี่ก้าลองดูหน่อยไอเราก็แบบ ไม่รู้ไงคือเดี๋ยวผมลองในงบ ห้าพัน เลยผมมาสุ่ม ห้าพัน เพชรให้ทุกคนดูนะว่ามันจะได้โทเค็นเท่าไหร่นะครับผมหรือเอาหกสิบเก้าโทเค็นก่อนว่ามันจะได้หนึ่งวันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองเลยผมไม่อยากน้องเสียเวลา เออเอาสัก มันเยอะไปเอาสักยี่สิบกล่องดูก่อน ลองยี่สิบกล่องนะครับผมทุกคนตอนนี้เรามีเพชรอยู่ อ่ะเราต้องใช้เพชรเหลือ สามหมื่น เออ สามแสนเก้าหมื่น เก้าร้อย ประมาณนั้นครับเดี๋ยวลองดูครับยี่สิบกล่องนะ คือเราก็ข้องใจไงตื่นมาตอนแรกจะออกไปทำงานแล้วเนี่ยมาถ่ายคลิปให้น้องดูก่อนสามสิบแปดโทเค็นนะครับผมเมื่อกี้ยี่สิบกล่องนะ อ่ารอบนี้ลองอีกยี่สิบกล่องครับ อ่าอันนี้เรามีอยู่หกสิบแปดใครหนึ่งครับผมก็คือง่ายๆนะครับผมทุกคนพี่ก้าคิดว่าเราสุ่มไปทั้งหมดเนี่ยเมื่อกี้ยี่สิบ สี่สิบสองกล่องสี่สิบสองกล่องเนี่ยน้องๆจะได้เลยนะผมซึ่งหมดไปอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยกว่าเพชรนะครับผมทุกคนแปดร้อยกว่าเพชรนะคือเรามาแลกเลยอ่ะนี่ผมแลกเลยนะ นี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงจริง เฮ้ย GM รอกันเล่นปะนี่แล้วแลกได้แค่ครั้งเดียว อ้าวแล้ว เฮ้ยบั๊กปะนี่เฮ้ยเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงว่ะผมทุกคนหน้ากาก White God มันจะมีแบบเป็นออร่าออกมาเหมือนกับไอ้หน้ากากตัวนี้เห็นปะนี่จะคล้ายๆกันนะครับผมแค่เปลี่ยนสีนะครับทุกอย่างเหมือนกันแค่เปลี่ยนสีเท่านั้นย้อมมาขายนะครับประมาณนั้นเห็นไหม นี่ โอ้จีอ่ะเดี๋ยวผมลองสุ่มในงบ ห้าพัน เพชรว่ามันจะออกหรือเปล่าถ้าทำอย่างนี้มันก็เกินไป อ่ะผมสุ่มเก้าสิบเก้ากล่องให้ทุกคนดูเลย โทเค็นล้วนครับเดี๋ยวผมลองอีกเก้าสิบเก้ากล่อง ผมว่าแม่งไม่ใช่แล้ว อ่าเล่นผมแล้ว GM เล่นผมแล้ว เล่นผมแล้วผมทุกคนเล่นผมแล้วแล้วโทเค็นผมมีสี่ร้อยกว่าแล้วแลกไม่ได้แล้วด้วยครับแล้วสุ่มไปแล้ว ห้าพัน เพชรนะดูเพชรผม ห้าพัน เพชรหมดไปแล้วไม่ออกถาวรนะ เอาแล้วผมว่าเรื่องนี้ GM ต้องออกมาแบบแก้นะครับผมว่าน่าจะเป็นบั๊กทุกคนใครที่ดูคลิปผมแล้วอย่าเพิ่งรีบสุ่ม อย่าเพิ่งรีบสุ่มเพราะว่า ห้าพัน เพชรไม่ออกถาวรให้คุณและแลกเปลี่ยนมาเนี่ยคุณก็ไม่ได้ถาวรดังนั้นคุณเก็บเพชรไว้ก่อนใจเย็นๆผมเป็นหนูทดลองกับทุกคนแล้วนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งรีบนะครับผมทุกคนโอเคเรามาดูกันก่อนนะผมนี่คือชุด White God ของมันนะครับผมทุกคนซึ่งได้มาจากการแข่งขันโปรลีกเนาะอ่าแล้วก็นี่คือหน้ากาก White God ครับผมทุกคนเห็นไหม อ๋อ คือจริงๆมันมันมันก็เท่นะครับผมเดี๋ยวผมขอลองแบบเอาเอาหมวกออกได้ไหมอ่ะผมเอาหมวกออกให้นะครับผมซึ่งใส่หมวก F ใส่หมวก F ก็มันก็ไม่เฟี้ยวอ่ะคือคือมันบังกันไหมแสงมันจะบังลงมาทำให้หน้าเราเนี่ยมันจะดูมืดนะครับผมมันไม่เหมือนกับตัวหน้ากากดำหน้ากากดำคือมันจะเป็นสีดำอยู่แล้วไงพอบังปุ๊บมันก็แทบดูไม่ออกแต่พอเราเป็นหน้ากากขาวเนี่ยผมแนะนำว่ามันถ้าอยากโชว์หน้ากากจริงมันต้องใส่อะไรที่มันแบบว่าเปิดอ่าเปิดได้เห็นชัดๆอย่างนี้เว้ยผมทุกคนเห็นไหมจะได้เห็นหน้ากากกันชัดเจนอ๋อ โอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนเดี๋ยวไปดูในเกมมันสักหน่อยกับหน้ากากใหม่ของเราเราจะแอคใส่เขานะครับผมพร้อมกับท่าของเราโอ้ ไปไปดูในเกมกันครับเอาละครับเรามาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วไอ้น้องขอปักธงแอคทีนึงโอ้โหปักธงเต็มเซิร์ฟใช่ไหมเขาเช่ากันไง วัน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  ว่าไงพี่ล้วงว่าไงพี่ล้วงดูหน้ากากพี่ก่อนรู้จักหน้ากาก White God หรือเปล่าสีขาว ไม่ได้แอคนะแต่ ไม่มีใครสนใจธงผมเลยอะตอนเนี้ย เศร้าใจจัด มาแล้วครับผมนะ White God ของเรานะผมโหทั้งชุดทั้งหน้ากากสีขาวแล้วมันมีแบบแดงๆออกมาแดงๆนี่น่าจะเป็นจากดวงตาของพี่ต้นกล้านะผมที่ใส่มานะพี่กล้าคิดว่านะหรือเปล่าลืมบอกคนดู แหมโคตรเท่เลยสีทองตัดสีแดงเออใช่มันเป็นดวงตาครับอันนั้นนะมันจะมีแค่สีทองนะเป็นหน้ากากของมันเนาะ แล้วมีคนรองกับเราซะด้วยมาดีหนูแต่ปืนชาร์จด้วยอย่างน้อยอะมาดิใครที่คิดว่าเฟี้ยวก็เลี้ยวมาเลยอีหนูเดี๋ยวพ่อยิงไอ้ไส้ปิ้นเลยเฮ้ยไม่ได้จับไอ้บวกศูนย์เลยเจอพอดีผมทุกคน แล้วตึงเลยไง เจอเอบวกศูนย์ไง White God กับเอบวกศูนย์ของเขาครับ เมื่อกี้ก็ลงกันเยอะอยู่นะ มาดูหน้ากากใหม่พี่เปล่า เดี๋ยวพี่ให้ดู แต่เองต้องตายก่อนนะ ไม่มีใครเลย อุตส่าห์รอบนหลังคาลงเป็นกอเมื่อกี้ห้าตัวหกตัว งงแล้วเนี่ยเหลือยี่สิบคนละต้องรีบไปไล่ฆ่าแล้วมั้ง เอาแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่ในบ้านครับ เอาเปล่าไอ้หนูเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า โอ้โหไม่โดนเลยสักเม็ดหนึ่งผมทุกคนเขาอยู่บนบ้านอะ ยิงเขาไม่ได้เลยอะ ยิงมาดูหน้ากาก White God พี่ไหมเดี๋ยวพี่ให้ดูจริงๆพี่สัญญาเลย นั่นแหละเองต้องอย่างนี้เดี๋ยวพี่ปักธงให้พี่ปักธงให้ไม่ต้องห่วงแหมพี่ดูหน้ากาก White God ด้วยอย่างเท่หนูเป็นไงล่ะพี่บอกแล้วพี่ใจดีอยู่แล้วไอ้น้อง ไปแวน พี่ขับรถโชว์ไว้ด้วยไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่ขึ้นไปฟาร์มให้พี่ขึ้นฟาร์มให้ใจเย็นๆพี่ลังเข้าอยู่แวนเข้ารูอยู่ มาแล้วโอ้โหนี่อังตรงนะนะน่าจะเป็นหน้ากากที่แพงที่สุดแล้วแหละผมพูดเลยอ่ะไม่มีอะไรแพงกว่านี้แล้วแหละตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย ไอ้หน้ากากเนี่ยสุดๆแล้ว แลกได้แค่ครั้งเดียวซะด้วยประเด็นอ่ะ ผมว่า GM เขาทำบั๊กแน่นอนครับผมใส่ของมาผิดแน่ฮะคนที่แลกไปแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะดังนั้นผมบอกบอกว่าใครจะดูช่องพี่ก้านะผมอย่าเพิ่งแลกนะครับผมอย่าเพิ่งแลกนะขอนะอันนี้คือเตือนเลย อย่าใจร้อน ข้างหน้ามีตัวหน้ามีตัวฮะ
Double kill.
โทษทีไอ้น้องโทษทีว่าปักธงพี่ไม่ได้เช่าเด้ออย่ามาบูลลี่พี่เด้อแล้วก็ต้องไม่บูลลี่กันนะครับผมทุกคนนะปักธงของใครจะกี่วันนะครับผมทุกคนบอกได้เลยว่าแต่ละคนเขาได้มาด้วยความยากลำบากนะครับผมปักธงเช่าไม่ใช่ว่าเขาจะแบบเข้าเก็บปุ๊บได้ปั๊บนะเขาก็ต้องทำภารกิจเด้อ นี่ไงผมว่าแล้วมีคนตามหลังผมมาฮะโดนผมปาดเขาให้เซิร์ฟไปดิ
Triple kill.
ร้องอ่ะ หูฟังมาดีอ่ะร้องอ่ะอุ๊ย ฮ่ามีเข็มชุบพี่ขอพี่ขอเข็มนี้พี่ขอไอ้น้อง
Quadra kill.
เองดูหน้ากาก White God พี่ไอ้น้องโคตรเท่พี่บอกแค่นั้นแหละน้องชาย เฮ้ยในเมืองมีคนในเมืองมีคนผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมตั้งเครื่องดีดีกว่าฮะผมจะดีขึ้นไปบนที่สูงฮะ นี่แหละเคนเหลืองสวย หลอมๆเลยฉันนั่นงงแน่เลยดูดิ งง
Dominating.
ผมบอกเลยงงงงปักธงเลยปักธงเลย คือ White God ไอ้บ้าใครจะมารู้ว่าแอบยิงอยู่ตรงนี้ผมทุกคน ตายงงๆอ่ะ เขาจะด่าเราไหมเนี่ย บูลลี่กันหนักเลยปักธงเช่าเนี่ย เอาละครับเหลือแค่สี่คนเท่านั้นครับ White God หน้ากากใหม่ของพี่ ยิงรถทิ้งซะด้วยงกครับไม่ให้ขับหรอก ผมว่าเขาน่าอยู่ในเมืองนี่แหละ แต่แค่ไม่รู้มุมไหนกันอะ อ้าวมีไอ้บอลฮะ เรียบร้อยอีกหนึ่งครับผมไอ้น้องแค่นั้นแหละวัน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 
Unstoppable.
วัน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 ดิบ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 วัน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 ดิบดิบดิบเหลือคนเดียวครับ อยู่ไหนวะ น้องชายอยู่ไหนน้อง ลาก่อนน้องเบ้า ลาก่อนน้องเบ้าว้าวไว้ก่อน
Rampage.
งานรีบงานรีบผมทุกคนเดี๋ยวต้องออกไปทำงานแล้วไงต้องรีบหน่อยต้องรีบจบโทษทีนะ เบาๆเจ็ดคิวไม่เอาเยอะหรอกสองบูย่า เอาละครับนะก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็บอกเลยว่า ห้าพัน เพชรนะผมถาวรไม่ออกให้ผมนะผมดังนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงน้องอย่าเพิ่งไปแลกนะผมสุ่มได้นะแต่โทเค็นอย่าเพิ่งรีบแลกครับผมเผื่อมันบั๊กนะครับผมรอใจเย็นๆนะครับผมทุกคนนะโอเควันนี้พี่ก้านขอตัวกลับลาทุกคนไปก่อนเพียงแค่นี้นะผมวันนี้ก็อย่าลืมฝากติดตามกด subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนวันนี้สวัสดีครับ